กิจกรรมหนาวนี้ไม่มีหนาวเริ่มนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะคะว่าน้องๆทำอะไรกันอยู่บ้างค่ะ
ดื่มกาแฟกันก่อนนะครับกาแฟ
อร่อยไหมครับ
coffee ของเรานะครับ เป็นอย่างไรบ้างรสชาติ
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมอร่อยดี
ใครกินโกโก้ ใครกินโกโก้ยกมือ
โกโก้ อ่ะเด็กๆครับ ชาเขียว
หลายคนไม่รู้นะคะว่าจังหวัดเลยเนี่ยเป็นดินแดนที่หนาวที่สุดในสยามเมืองยิ้มของเราค่ะ ทุกคนนะคะก็ได้มาชิมนะคะ แล้วก็มาดื่มกันแบบไม่อั้นนะคะ ในกิจกรรมของวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้องๆกัน
ทำอะไรต้องทำแบบจริงใจ
ครับ ของ
นะอันนี้ก็บอกได้เลยนะฮะ
หนูกดอะไรมากิน นมเหรอ อร่อยไหมคะ กินอะไรเอ่ย อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวรออีกสักนิดนะ
หนูกินอะไร
อย่าเพิ่งใจร้อนเนาะเพราะว่าอีก 2-3 โรงเรียนที่ยังไม่ได้เดินทางมานะครับ
โอ้ชาเขียวกันหมดเลยอร่อยไหมโจเซนชิมแล้วเป่าก่อนนะเป่าก่อนนะคะ
เนื่องจากว่าคงจะอยู่ไกล
เป่าแล้วค่อยๆจิบนะ
มา10 กว่าโรงเรียนใช่ไหม เดี๋ยวเขามีตัวแทนมาหรือเปล่าไม่รู้
อร่อยไหม
ก่อนจะมอบของบริจาคนะคะ เราก็ได้มีการนะคะให้พรค่ะ เพราะว่าเปรียบเสมือนเป็นการที่บุญนำพาเราได้มาเจอกันนะคะ กับทุกๆคนที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีความปลาบปลื้มใจนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ เพิ่งรู้นะคะว่าอำเภอภูเรือที่ใหญ่ๆเนี่ยนะคะ มีโรงเรียนเล็กๆเนี่ยหลายโรงเรียนเหมือนกัน แล้วก็มีโรงเรียนที่นักเรียนเนี่ยไม่ถึง 50 คน ไม่ถึง 100 คนเยอะมากๆด้วยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ไปติดใจอะไรตรงนั้นนะ เพราะว่าทุกโรงเรียนเนี่ยเราแจกเหมือนกันนะคะ แจกตามจำนวนนักเรียนด้วยซ้ำไป ทั้งอุปกรณ์กีฬานะคะ จักรยาน เสื้อผ้านะคะ เครื่องเขียน หนังสือต่างๆนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มที่ฝากคุณครูนะคะ ไปให้ด้วยค่ะเนี่ย ถุงนี้เราทำมาตั้ง 1,700 กว่าถุงเลยนะคะ